อัปเดตล่าสุดในช่วงค่ำจนถึงวันพรุ่งนี้ วันที่ 26 ไปจนถึง 27 มกราคม อากาศจะหนาวเย็นมากยิ่งขึ้น เริ่มมีอุณหภูมิตัวเดียวกันแล้ว บริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอีกครั้ง ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ ฝนจะเพิ่มขึ้น การระบายอากาศในช่วงนี้ เริ่มดีขึ้น ฝุ่นละอองหมอกควันเริ่มลดน้อยลง สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ณวันที่ 26 มกราคม 2568 ในวันนี้ อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยเริ่มลดลง เช่นบริเวณจังหวัดตาก อำเภออุ้มผาง เริ่มเป็นตัวเลขตัวเดียวอยู่ที่ 9.6 องศาเซลเซียส บนยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 5 องศาเซลเซียสแล้ว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลมเริ่มพัดแรง ฝุ่นละอองหมอกควันที่สะสม และลอยมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะนี้เริ่มลอยตัวดีขึ้นในช่วงนี้สภาพอากาศของประเทศไทยมี PM 2.5 เกือบทั่วไทย เมื่อมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุม หากมีลมพัดแรงการลอยตัวของฝุ่นละอองหมอกควันจะดียิ่งขึ้น ระหว่างวันที่ 26-28 มกราคม อากาศจะแปรปรวน เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่เสริมลงมาปกคลุม โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นด่านแรก และแผ่ลงมาปกคลุมที่บริเวณทะเลจีนใต้ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้พี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีลมพัดแรง ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกยังมีลมค่อนข้างนิ่ง ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิเริ่มลดลง โดยมีลมพัดแรงเพิ่มมากขึ้นในวันที่ 27 มกราคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 3-5 องศาเซลเซียส ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงเทศกาลตรุษจีน ลมจะพัดแรงอากาศจะแห้ง เฝ้าระวังอัคคีภัยไว้ด้วย จุดฟืนไฟ หรือจุดธูปไว้ จุดเทียนไว้ เฝ้าระวังกันด้วยค่ะ ฝนตกบริเวณภาคใต้ในช่วงนี้จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่จะมีฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ซึ่งไม่มีฝนกันมาหลายวันแล้ว และในวันนี้จนถึงวันที่ 28 มกราคม เริ่มมีฝนกระจายตัวได้ดียิ่งขึ้น บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา และพัทลุง คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเริ่มมีกำลังแรงขึ้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงประกาศเตือนคลื่นลมแรงอากาศหนาวเย็นตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ยาวไปจนถึงประมาณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในบางช่วง และทิศทางของลมจะเริ่มแปรปรวน ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดพานำความร้อนจากเส้นศูนย์สูตรเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอากาศจะร้อน โดยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนช่วงกุมภาพันธ์นั้นยังมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นบางช่วง กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนวันที่ 26-28 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ลงมาปกคลุมอุณหภูมิบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสและมีลมพัดแรงส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงกว่าเดิม 2-4 องศาเซลเซียสจากเดิมบริเวณยอดดอยและยอดภูอยู่ที่ประมาณ 5-12 องศาเซลเซียสอาจลดลงเป็น 3-12 องศาเซลเซียสได้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างจากฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะพี่น้องเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศควรงดออกจากฝั่งระหว่างวันที่ 27-28 มกราคมค่ะสภาพอากาศของประเทศไทยในค่ำคืนวันนี้วันที่ 26 ไปจนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าวันที่ 27 อากาศจะหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 12-17 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสบนยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 6-14 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมที่ภาคเหนือด้วยความเร็วประมาณ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะหนาวและมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีก 4-6 องศาเซลเซียสเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 11-14 องศาเซลเซียสและสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ 28-34 องศาเซลเซียสบนยอดภูจะเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดโดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 7-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวเริ่มพัดแรงมีความเร็วประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดแรงมากกว่าภาคอื่นๆภาคกลางอากาศจะเย็นในช่วงเช้าๆและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส ด้านทิศตะวันออกของภาคกลางจะมีอากาศหนาวเย็นลมพัดแรงอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณภาคกลางวันพรุ่งนี้ 16-20 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงกลางวันพรุ่งนี้ประมาณ 35-36 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในช่วงเช้าๆและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากจะตกตามแนวชายฝั่ง พรุ่งนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-22 องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศจะเย็นในช่วงเช้าๆ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ส่วนตอนล่างจะเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ เริ่มมีฝนตั้งแต่นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-25 องศาเซลเซียส และสูงสุดช่วงกลางวันพรุ่งนี้ประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ บางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะอากาศของประเทศไทยจะมีอากาศเย็นลงมีลมพัดแรง ดูแลสุขภาพกันด้วย ก่อนหน้านี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวหลังจากนี้จะมีลมพัดแรงไปจนถึงประมาณวันที่ 28 มกราคม ช่วงวันที่ 29 มกราคมไปจนถึงประมาณ 1 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังคงพัดลงมาปกคลุมค่ะ อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยจะเริ่มสูงขึ้น ช่วงเช้าๆยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกได้ จากความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิช่วงกลางวันจะสูงขึ้นอีก 1-3 องศาเซลเซียสมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้รวมทั้งทะเลอันดามันช่วงประมาณวันที่ 29 มกราคมจนถึง 1 กุมภาพันธ์นั้นจะเริ่มอ่อนกำลังลงคลื่นลมจะเข้าสู่เกณฑ์ปกติช่วงนี้ 26-28 มกราคมดูแลสุขภาพกันด้วยส่วนภาคใต้ฝนยังคงตกในช่วงวันที่ 16-28 มกราคมที่ภาคใต้ตลอดช่วงในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมจะมีฝนประมาณ20-40% ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนประมาณ10-30% ของพื้นที่ค่ะ ติดตามภาพถ่ายดาวเทียมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีท้องฟ้าโปร่งแทบจะไม่มีเมฆชั้นสูงกันเลยมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 ในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงจังหวัดอุดรธานีสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีเส้นไอโซบาร์ที่ 1014 เป็นมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมที่บึงกาฬและนครพนมส่วนภาคเหนือมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนไอโซบาร์ที่ 1009 จนถึง 1010 พาดผ่านบริเวณภาคเหนือส่วน 1008 พาดผ่านอยู่ที่ภาคกลางจนถึงพระนครศรีอยุธยาภาคตะวันออกจนถึงจันทบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีอากาศร้อนชื้นค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมพบกลุ่มฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้บริเวณภาคใต้อำเภอหาดใหญ่ สะเดาจังหวัดสงขลานาทวีสะบ้าย้อยเทพาจังหวัดสงขลาจังหวัดยะลาอำเภอเมืองยะลารามันยะหากรงปีนังจังหวัดนราธิวาสรือเสาะศรีสาครระแงะอำเภอแว้งสุขีรินกลุ่มฝนที่เข้าปกคลุมส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นท้องฟ้าโปร่งยกเว้นภาคใต้ตอนล่างความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพื้นที่ใดเป็นสีน้ำตาลเข้มจนถึงเกือบสีแดงบริเวณดังกล่าวจะมีอากาศหนาวเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 จนถึง 1014 จะเป็นอากาศเย็นส่วนไอโซบาร์ที่ 1016 จนถึง 1020 จะเป็นอากาศค่อนข้างหนาวอากาศหนาวจัดในช่วงค่ำคืนบริเวณตอนบนของไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16 ถึง 18 องศาเซลเซียสขอให้พี่น้องบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูจังหวัดเลยดูแลสุขภาพกันด้วยลมจะพัดแรงอากาศจะเริ่มหนาวเย็นห่มผ้าหนาๆก่อนนอนกันด้วยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ำคืนวันนี้จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่ 23 นาฬิกาลมจะพัดแรงอากาศจะหนาวเย็นมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิจะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-20 องศาเซลเซียสที่ชัยภูมิอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสภาคเหนือฝั่งตะวันออกตั้งแต่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์จะมีอากาศหนาวจัดค่ำคืนวันนี้ส่วนฝั่งตะวันตกยังมีอากาศเย็นๆได้เท่านั้นค่ะมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคกลางและภาคตะวันออกตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยเริ่มมีอากาศหนาวเย็น ภาคกลางตั้งแต่นครสวรรค์จนถึงจังหวัดลพบุรีสระบุรีจะมีอากาศหนาวเย็นตั้งแต่พระนครศรีอยุธยาลงมาจนถึงใกล้กับแนวชายฝั่งสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการอุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นในค่ำคืนจนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะยังไม่หนาวจัดสำหรับภาคกลางและภาคเหนือฝั่งตะวันตกส่วนภาคตะวันออกจะเริ่มมีอากาศเย็นในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณ 6 นาฬิกาเป็นต้นไป นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราอุณหภูมิจะเริ่มลดน้อยลงภาคใต้ยังมีอากาศเย็นได้มีลมพัดแรงจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแต่จะไม่หนาวหนักมากนักค่ะในวันพรุ่งนี้วันที่ 27 มกราคมบริเวณภาคใต้ส่วนใหญ่จะมีอากาศค่อนข้างอบอุ่นเพราะมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเป็นร้อนชื้นพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยคือภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสปริมาณฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ค่ำคืนวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นที่ตะกั่วป่าคุระบุรีอำเภอเมืองพังงาทับปุดตะกั่วทุ่งภูเก็ตทั้งจังหวัดกระบี่ทั้งจังหวัดจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะอำเภอพระแสงบ้านนาสารเวียงสะสุราษฎร์ธานีอำเภอพนมอำเภอฉวางท่าศาลานพิตำพิบูลทุ่งสงจังหวัดตรังตั้งแต่สิเกาย่านตาขาวเมืองตรังกันตังจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปและบริเวณจังหวัดสงขลาจะมีฝนเกิดขึ้นที่ควนเนียงหาดใหญ่สะเดานาทวีส่วนที่พัทลุงจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองพัทลุงตะโหมดกงหลาบางแก้วเป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะสงขลาใกล้กับแนวชายฝั่งเป็นฝนบางเบาตั้งแต่ระโนดกระแสสินสทิงพระและอำเภอเมืองสงขลาส่วนปัตตานีจะเริ่มมีฝนตั้งแต่ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นฝนเล็กน้อยอำเภอเมืองปัตตานีปานาเระเหนือคลองส่วนจังหวัดยะลามีฝนกันเล็กน้อยที่อำเภอเมืองยะลายะหากลงปีนังบันนังสตารามันจังหวัดนราธิวาสจะมีฝนตกหนักที่สุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอแว้งสุขีรินอำเภอจะแนะศรีสาครรือเสาะฝนเริ่มตกตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปคาดว่าปริมาณฝนจะหยุดตกประมาณ 20 นาฬิกายกเว้นในจังหวัดพังงามีฝนตกจนถึง 21 นาฬิกาค่ะมวลอากาศเย็นเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัวเมื่อเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือความชื้นจะลดลงจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ใกล้กับแนวชายฝั่งตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนครศรีธรรมราชในวันที่ 27 ฝนจะตกหนักบางแห่งในจังหวัดตรังสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเพราะเป็นภาคใต้ตอนล่างมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 27 ไปจนถึง 28 มกราคมส่วนปริมาณฝนจะเกิดขึ้นจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือโดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาสค่ะ ในวันที่ 29 มกราคมยังมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1020 พัดผ่านอยู่ค่ะ อากาศยังคงหนาวเย็นในช่วงเช้าวันที่ 29 ช่วงค่ำของวันที่ 29 จะเป็นมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุม วันที่ 30 มกราคม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น และอากาศหนาวเย็นน้อยลงค่ะ ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงวันที่ 30 มกราคมไปจนถึงประมาณ 3 กุมภาพันธ์ ฝนเริ่มลดน้อยลง และความหนาวเย็นจะลดลงด้วย เข้าสู่วันที่ 4 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก ปริมาณฝนจะกลับมาตกหนักในวันที่ 5 มกราคมที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส แนวโน้มมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นได้อีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ขอให้แฟนข่าวทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ร้อนไม่กี่วันต่อไปก็จะหนาวต่ออีกค่ะ วันที่ 7 มกราคมเริ่มมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคใต้ และมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่าง ติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณภาคใต้หรือไม่ จะทำให้ฝนกลับมาตกหนักใหม่ที่ภาคใต้ได้หรือไม่ คลิปหน้าเจอกันค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ